พระที่ได้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่หลักการนะครับ หลักการนะ ให้จำในเรื่องของการลงอุโบสถนะครับ
เมื่อวานคนเดิม40
ทีนี้อาจารย์จะสอนต่อไปในเรื่องของการทำสังคายนา
ไม่ตอบถูก
โอ้ไม่ใช่การสังคายนาการปวารณา อาจารย์ถามว่าปวารณานี้ เราเข้าพรรษาวันที่เท่าไหร่แรม เข้าพรรษาม .6 แล้วโอ้โหแรม11
แรม 11 ครับ
แรม
แรม
1 ครับ
10 ครับ
1ข้ามเดือน
เดือน 8
เดือน 8
8แรม1ข้ามเดือน8เข้าฤดูอะไร
ฤดูฝน
ฤดูฝน
วสาฤดูเริ่มแรกนะครับฤดูฝนจะไปจบที่ขึ้น15ค่ำเดือน
12
12 นะครับ
11
เดือน12 ลอยกระทง
ถูกต้องถูกต้อง หลังจากนั้นเริ่มต้นฤดูหนาวแรม
1ครับ
เดือน
12
12นี่เก่งนะนี่ จนไปจบฤดูหนาวอยู่ที่ขึ้น
ตอบบาลี
15ค่ำเดือน
เดือน3 11
โอ้เดือน11ไม่พูดด้วย
เดือน1
เดือน4นะครับ
เดือน4เดือนเมษา
นานละอ่ะ งั้นเรามาพูดกันต่อเข้าพรร